คลิปนี้ผมจะกลับมาสานต่อข้อมูลของกันดั้มเครื่องสุดท้ายในรุ่นที่ สาม กันนะครับ ผมเว้นไปนิดหน่อยเพราะคนดู สอง ตัวก่อนหน้าน้อย แต่ในเมื่อผมแวะไปทำตัวอื่นมาสักพักแล้ว วันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับ mobile suit คู่แห่ง Celestial Being ที่พลังทำลายล้าง และระบบที่อยู่เหนือกันดั้มตัวอื่น ใน Gundam Nadleeh and Virtue จี เอ็น ศูนย์ ศูนย์ สี่ Gundam Nadleeh และ จี เอ็น ศูนย์ ศูนย์ ห้า Gundam Virtue เป็นหุ่นที่ถูกพัฒนาขึ้นและใช้งานในปี สองพันสามร้อยเจ็ด หุ่นเครื่องสุดท้ายที่ถูกพัฒนาขึ้นในเจนที่ สาม ซึ่งมันก็จะถูกพัฒนาต่อยอดมาจากหุ่นรุ่นก่อนๆของตัวเอง อย่าง จี เอ็น วาย ศูนย์ ศูนย์ สี่ Gundam Plutone โดยหุ่นเครื่องนี้จะมีความพิเศษมากกว่าหุ่นตัวอื่นๆนะครับ เพราะตั้งแต่ที่ผมเริ่มพูดมาจะเรียกหุ่นทั้งสองว่าหุ่นตัวนี้เนื่องจากที่นันดาเลถูกพัฒนาขึ้นและซ่อนรูปลักษณ์ของตนไว้ภายใต้ชิ้นส่วนก่อขนาดใหญ่ทั่วทั้งร่างกาย จนรูปร่างของตัวหุ่นต่างออกไปจากเดิมมากครับ พร้อมกับยังมีชื่อในร่างนี้เป็นชื่อของตัวเองอย่างเวอร์ชิลนั่นแหละครับ โดยผมจะมาเริ่มเจาะจากนันดาเลกันก่อน นันดาเลนั้นเป็นหุ่นที่มีขนาดเล็กกับมีเกราะพื้นผิวที่อ่อนกว่า และยังมีช่องปล่อยอนุภาค จี เอ็น ที่น้อยกว่าหุ่นตัวอื่นๆมากนะครับ จึงทำให้หุ่นเครื่องนี้นั้นมีความบอบบางที่สูงเป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นการออกแบบตัวเครื่องโดยเวด้าก็ยังมีข้อมูลบางส่วนที่เป็นความลับแม้แต่กับแค่สมาชิกบางส่วนของกลุ่มกรุงเทพที่เป็นผู้ผลิต แล้วก็กรุงเทพที่ว่ามันคือฝ่ายการผลิตทั้งสมาชิกและสถานที่ของกลุ่ม Celestial Being โดยจะเป็น Space Colony ขนาดเล็กบริเวณลากัน Point ทรี นะครับ ซึ่งในข้อมูลที่เป็นความลับเหล่านั้น ยังมีระบบที่เฉพาะเจาะจงสำหรับนันดาเล นั่นก็คือ Trial System ที่สามารถควบคุมกันดั้มทุกๆเครื่องที่อยู่ภายใต้เวด้าและอยู่ในระยะใกล้ๆกับนันดาเลได้ ดังนั้นนักบินที่ขับโมบิลสูทเครื่องนี้ จึงต้องมีความสามารถที่มากกว่ามนุษย์ทั่วๆไปเช่นกันครับ Innovate Terminal ชีวภาพในร่างมนุษย์ Type ศูนย์เก้าแปดแปด Tieria Erde จึงถูกคัดเลือกจากเวด้าให้มาเป็นนักบินของหุ่นเครื่องนี้ เนื่องจาก Innovate อย่างพวกเขามีคลื่นควอนตัมในสมองที่จะสามารถควบคุมหุ่นเครื่องนี้และระบบลับสุดยอดอย่าง Trial ได้ครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมนันดาเลถึงถูกซ่อนไว้ภายใต้กันดั้มอีกเครื่องนะครับ นั่นก็เพราะเนื่องมาจาก Celestial Being ต้องการที่จะป้องกันความลับเผื่อมีผู้ทรยศเกิดขึ้นในองค์กร ทำให้ต้องซ่อน Trial ระบบที่สามารถควบคุมกันดั้มทั้งหมดเอาไว้ อีกทั้งในการพัฒนาต่อยอดมาจากพลูโตเน่ในรุ่นก่อน จะมีระบบหลบหนีที่เรียกกันว่า Core Fighter ซึ่งจะช่วยพานักบินและ GN Drive หลบหนีและเคลื่อนย้ายออกจากแนวรบไปได้ แต่เนื่องด้วยมีขนาดที่เล็กและความสามารถในการต่อสู้ที่ในบางสถานการณ์นั้น มันก็ไม่อาจใช้อาวุธแค่บน Core Fighter ในการฝ่าวงล้อมและหลบหนีมาได้ ใน gen ที่ สาม นี้ มันจึงถูกพัฒนาต่อยอดจนกลายเป็นกันดั้มทั้งตัวไปเลยครับ แต่ปัญหาก็ไม่ได้หมดไปครับ เมื่อสร้างเป็น mobile suit ขึ้นมาได้แล้ว เมื่อเทียบสมรรถนะโดยรวมกับเครื่องอื่นๆ Nadleeh นั้นจะมีความจุอนุภาคที่น้อยเป็นอย่างมาก ถึงจะสามารถนำมาใช้ในการต่อสู้จริงได้ แต่นั้นก็ไม่ใช่จุดประสงค์หลักของตัวหุ่น ที่จะใช้เพื่อเป็นไพ่ตายในกรณีที่มีผู้ทรยศและขโมยกันดั้มไปนะครับ ด้วยความบอบบางทั้งหมดนี้ จึงทำให้เกราะหนักจำนวนมากถูกเพิ่มเข้าไปยังตัวหุ่น โดยมันจะยึดโยงเข้ากับสายเคเบิลสีแดง ลักษณะคล้ายเส้นผมของตัวหุ่น ที่ส่วนหัวที่ยังจะสามารถช่วยส่งผ่านอนุภาค จี เอ็น ไปยังเกราะชิ้นต่างๆได้อีก จนทำให้รูปลักษณ์ของตัวหุ่นตัวนี้ เปลี่ยนไปพร้อมกับชื่อที่ถูกซ่อนไว้ด้วยเช่นกัน จนเกิดเป็นกันดั้มเครื่องใหม่อย่างเวอร์ชิลขึ้นมาครับ เวอร์ชิลนั้นจะช่วยทดแทนส่วนที่ขาดไปในแง่จุดประสงค์ของการต่อสู้ของ Nadleeh ในทุกๆด้านครับ โดยเกราะหนักทั่วทั้งตัวนั้น นอกจากจะมีความแข็งแกร่งทนทานแล้ว ยังมี จี เอ็น Condenser ขนาดใหญ่ทั่วทั้งตัวทำให้ปริมาณการกักเก็บอนุภาคมากขึ้นอีกหลายเท่า ถึงแม้ว่าจะมีความคล่องตัวที่ต่ำเนื่องจากขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แต่นั้นก็ทดแทนมาด้วยอาวุธทำลายล้างสูง ที่สามารถกวาดล้างหน่วย mobile suit ไปจนถึงยานรบได้อย่างสบายๆ โดยตัวหุ่นแทบจะไม่ต้องขยับตัวเลยครับ อีกทั้งปริมาณอนุภาคที่มหาศาล นอกจากจะมีพลังในการทำลายล้างที่สูง ระบบในการป้องกันของเวอร์ชิลก็สูงมากๆเช่นกันครับ โดยตัวมันสามารถสร้าง จี เอ็น Field ที่มีความหนาแน่นสูงมากกว่าเครื่องทั่วๆไป ต่างจากหุ่น Gen สามที่เหลือที่ไม่ได้มีกำลังในการปล่อยอนุภาคมากขนาดนี้นะครับ มาถึงในด้านของอาวุธของหุ่นทั้งสองเครื่องกันนะครับ จะมีความแตกต่างกันมากพอสมควร จากร่างหนึ่งที่แทบจะไม่มีอาวุธอะไรเลย ส่วนอีกร่างสามารถถล่มได้ทั้งกองยาน ดังนั้นผมขอเริ่มจากร่างก่อนจะถอดเกราะก่อน อย่างเวอร์ชิลนะครับ โดยเริ่มจากอาวุธชิ้นหลักอย่าง จี เอ็น Bazooka ปืนลำแสงขนาดใหญ่ ใช้งานด้วยการถือเล็งยิงแบบปืนไรเฟิลแต่จะมีขนาดที่ใหญ่กว่ามาก มันสามารถยิงลำแสงอนุภาคที่มีพลังและความหนาแน่นสูงมากๆออกมาได้ ซึ่งแรงขนาดสามารถทำลาย mobile suit จำนวนมากได้เพียงการยิงในครั้งเดียวเลยครับ เรียกได้ว่ามันเป็นอาวุธที่รุนแรงที่สุดในหุ่น Gen สามทั้งหมดเลยก็ว่าได้ อีกทั้งยังสามารถใช้งานได้สองโหมดด้วยกัน คือโหมดแรกอย่าง normal mode ที่จะทำการยิงตามที่ผมได้กล่าวมา และ สอง burst mode โหมดที่จะปลดปล่อยพลังโจมตีสูงสุดออกไป เมื่อทำการใช้งาน Virtue จะทำการประกอบ จี เอ็น Bazooka เข้าที่ส่วนกลางลำตัวของตัวเอง เพื่อดึงพลังงานจาก จี เอ็น Condenser ที่รับมาจาก จี เอ็น Drive โดยตรง ซึ่งในระหว่างที่ทำการยิงนั้น จะต้องถือด้ามจับไว้ทั้งด้านซ้ายและขวาเพื่อความมั่นคง พร้อมๆกับที่ลำกล้องส่วนในจะขยายออกมาด้านหน้า เพื่อเพิ่มอัตราการเร่งของพลังงาน ที่สามารถกวาดล้างศัตรูให้หายไปได้เป็นวงกว้างอย่างสบายๆ และเพราะการกินอนุภาคมหาศาลนี้เอง จึงทำให้มันไม่สามารถยิงได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งเมื่อใช้งาน Transom ความรุนแรงจะเพิ่มขึ้นอีก แต่ก็จะแลกมากับพลังงานของตัวเครื่อง ที่จะถูกปลดปล่อยออกมาหมดในการยิงเพียงครั้งเดียวนะครับ และหุ่นก็จะกลับสู่โหมดปกติในทันทีเลย จี เอ็น Cannon ปืนใหญ่ลำแสงแบบคู่ ติดตั้งไว้บนแผกหลัง และพาดมาที่ไหล่ทั้งสองข้าง เมื่อทำการยิงลำกล้องจะทำการยื่นออกเช่นกัน แม้ว่าพลังงานจะน้อยกว่า จี เอ็น Bazooka แต่มันก็ยังถือว่าแรงมากอยู่ดีครับ จากการที่มันสามารถเป่าศัตรูให้เป็นผุยผงได้อย่างง่ายดาย อีกทั้งมันยังมีรัศมีในการยิงที่กว้าง เนื่องจากสามารถหันได้ทั้งด้านหน้าและด้านข้าง รวมไปถึงหากใช้งานควบคู่กับ จี เอ็น Bazooka ก็จะทำให้ความแรงมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย ทีนี้เรามาดูอาวุธที่ใช้บน Nadleeh กันบ้างนะครับ เริ่มจาก จี เอ็น Cannon ทั้งสองก่อนหน้านี้ ก็สามารถใช้งานได้เมื่อปลดเกราะออกแล้ว โดยการหยิบมาถือและใช้ทำการยิงครับ กับอีกหนึ่งอาวุธอย่าง จี เอ็น Beam Saber ที่ติดตั้งอยู่ที่เข่าทั้งสองข้างของ Nadleeh แต่มันก็จะสามารถดึงออกมาใช้ได้ตั้งแต่เป็น Virtue นะครับ มันจะเป็นอาวุธรุ่นเดียวกับกันดั้มอีกสามเครื่อง ซึ่งจะมีพลังในการเจาะทะลวงที่สูง สามารถฟันผ่านเกราะโมบิลสูททั่วไปได้อย่างง่ายดาย หรือแม้แต่กระทั่งโจมตีใส่กันดั้มพวกเดียวกันก็ทำได้เลยครับ จี เอ็น Beam Rifle เป็นปืนไรเฟิลแบบเดียวกัน แต่จะถูกพัฒนาเพิ่มจากของพลูโตเน่ และจะถูกติดตั้งให้ในช่วงท้ายๆ ถึงจะมีความแรงที่สู้กับอาวุธบน Virtue ไม่ได้ แต่มันก็มี fire rate ที่สูง กับการที่มันสามารถปล่อยใบมีดลำแสงขนาดใหญ่ จนออกมากลายเป็น Lark Size Beam Saber เพื่อใช้ในการต่อสู้ระยะประชิดได้ครับ จี เอ็น Shield โล่กายภาพที่ก็พัฒนาต่อยอดมาจากของพลูโตเน่ ติดตั้งไว้ที่แขนข้างซ้าย สร้างโดย E-Carbon และยังสามารถเคลือบทับด้วยอนุภาค จี เอ็น เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของโล่ได้ โดยจะมีขนาดที่เล็กกว่าของ Exia นิดหน่อย เนื่องจากสร้างมาเพื่อให้เข้ากับตัว Nadleeh ที่มีความเพียวและรวดเร็วนะครับ ระบบที่ใช้งานในตัวหุ่นทั้งสอง ที่ก็ไม่ได้ใช้งานได้ในหุ่นทั้งสองร่างนะครับ คือบางระบบก็จะใช้ได้บน Virtue ส่วนบางระบบก็จะใช้ได้บน Nadleeh นะครับ มาเริ่มกันเลยจาก จี เอ็น Particle เช่นเดียวกับกันดั้มเครื่องอื่นๆ พลังงานของตัวหุ่นจะมาจาก จี เอ็น Drive ทำให้สามารถเคลื่อนที่บินลอยตัว ทั้งบนพื้นดิน ใต้น้ำ หรือบนอวกาศ จากอนุภาค จี เอ็น ที่ปล่อยออกมา รวมไปถึงการบีบอัดอนุภาคเป็นพลังงานของอาวุธครับ อีกทั้งร่าง Virtue ยังมี จี เอ็น Field Generator ติดตั้งอยู่ทั้งตัวหุ่น ที่สามารถปล่อยอนุภาคให้ครอบคลุมและรวดเร็ว จนสามารถสร้างสนามพลังอย่าง จี เอ็น Fields ในการฝ่าชั้นบรรยากาศของโลก และใช้ในการป้องกันการโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าอีก สาม เครื่องที่เหลือนะครับ จากการที่มี จี เอ็น Condenser ขนาดใหญ่อยู่รอบๆตัวทำให้ปริมาณอนุภาคที่สามารถใช้ในการป้องกันได้นั้นมากยิ่งขึ้น มากถึงขนาดช่วยป้องกันตัวเองและกันดั้มอีกหนึ่งเครื่องได้ Optical Camouflage ระบบพรางตัวให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อม ที่หุ่นในรุ่นที่ สาม ทุกเครื่องจะสามารถใช้ได้ แต่ในส่วนของระบบนี้จะสามารถใช้ได้บน Virtue เท่านั้น เนื่องจากใช้พลังงานอนุภาคที่เยอะนะครับ Veda Link Operating System ระบบปฏิบัติการและสนับสนุนจากควอนตัมคอมพิวเตอร์อย่าง Veda ที่สามารถเชื่อมต่อได้โดยตรง ทำให้มีข้อมูลและรูปแบบการรบสนับสนุนอยู่ตลอดเวลา แต่ถึงแม้อย่างนั้นตัวเครื่องเองก็สามารถทำงานได้โดยไม่ต้องพึ่ง Veda นะครับ Transom System ระบบที่ซ่อนไว้ภายในกล่องดำของ GN Drive ถูกส่งมอบให้ในช่วงท้ายผ่านคำสั่งเสียของ e r i a Chamber มันเป็นระบบที่จะช่วยทำการปลดปล่อยอนุภาคจำนวนมากออกมาทำให้ตัวเครื่องมีสมรรถนะที่มากเพิ่มขึ้นถึง สาม เท่า อีกทั้งตัวหุ่นยังเปล่งประกายแสงสีแดงออกมา พร้อมๆกับทิ้งภาพลวงตาไว้ระหว่างการเคลื่อนที่ มักใช้เป็นไพ่ตายสุดท้ายในการรบเนื่องจากเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เพิ่งถูกส่งเข้ามา จึงไม่มีการปรับแต่ง ตัวเครื่องจึงปล่อยอนุภาคออกไปหมด ระบบถึงจะหยุดทำงาน และเมื่ออนุภาคหมด ประสิทธิภาพของตัวหุ่นจะลดลงชั่วคราว จึงทำให้เป็นอันตรายได้ครับ Trial System ระบบลับสุดยอดที่ถูกติดตั้งเข้ามาบนนันดาเล เป็นระบบที่เหมือนจะไม่ส่งผลกระทบอะไรมาก แต่หากเปิดใช้งานเมื่อไหร่ก็ตาม หุ่นที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเวด้าและอยู่ในระยะของนันดาเลจะถูกควบคุมโดยสมบูรณ์ โดยนันดาเลจะสามารถสั่งหยุดการทำงานของเครื่องเครื่องนั้นได้ทันที ระบบนี้นั้นเป็นความลับที่มีเพียงวิศวกรและไมสเตอร์เพียงไม่กี่คนที่สามารถเข้าถึงและใช้งานระบบนี้ได้ อย่างไรก็ตามครับ หากมีไมสเตอร์ที่มีสิทธิ์ควบคุมสูงกว่าเข้ามาแทรกแซง จะทำให้คำสั่งของผู้ที่มีสิทธิ์น้อยกว่านั้นถูกยกเลิกในทันที เกร็ดเล็กน้อย Virtue เคยถูกพัฒนาและทดลองใช้งานอยู่ สอง รูปแบบนะครับ คือร่างที่ใช้ในปัจจุบันที่เรียกกันว่า Gundam Virtue Particle กับร่างที่ใช้กระสุนแบบพื้นฐานในการต่อสู้ที่จะชื่อว่า Gundam Virtue Physical แต่หลังจากทำการทดลองและเก็บข้อมูล เวด้าเลือกที่จะให้ใช้ Virtue Particle เพื่อการประสานงานกับกันดั้มตัวอื่นได้ดียิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้ยังมี I Gundam Type Virtue ที่จะเป็น Virtue สีแดงและมีสีตา ในเวอร์ชันละครเวทีจากทางฝั่ง Innovator ครับ ชื่อของ Virtue มาจากภาษากรีกอย่างคำว่า Virtues และยังเป็นชื่อของเทวทูตในชั้น Second Order อีก กับชื่อนันดาเลที่มาจากภาษานาวาโฮที่มีความหมายว่า Two Spirit วิญญาณสองดวง ร่างหญิงสาวที่ซ่อนอยู่ในร่างชายหนุ่ม จี เอ็น Bazooka ใน Burst Mode เมื่อใช้งานจะมีความคล้ายคลึงกับความสามารถของ Doven Wolf จากโมบิลสูทกันดั้ม Double Zeta อีกครับ และสุดท้ายความคล้ายคลึงของหุ่นในการถอดเกราะจะเหมือนกับคาเมนไรเดอร์ในซีรีส์คาบุโตะอย่างการ Cast Off ที่ฉายมาก่อนหน้าปีหนึ่งนะครับ ในปี สองพันสามร้อยเจ็ด Celestial Being ได้เปิดเผยตัวตนแก่สาธารณชน กันดั้มทั้งสี่ได้เริ่มเข้าแทรกแซงความขัดแย้งพร้อมๆกัน เวอร์ชิลกันดั้มโดย Tieria Erde ได้เข้าทำการต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายที่มุ่งโจมตีงานฉลองครบรอบ สิบ ปีของริบวงโคจรเทนชู พร้อมกับอาเรยาในคิริออส และจัดการมาได้อย่างง่ายดายครับ ต่อมา Celestial Being ได้ทำการเข้าแทรกแซงสงครามต่อ ทั้งบนเกาะซีรอน ประเทศโมดาเลีย อีกทั้งยังเข้าโจมตีกลุ่มก่อการร้ายอย่างไลเนล่าที่สร้างความวุ่นวายในช่วงนั้นลงไปอีก จนกระทั่งถึงเหตุการณ์ที่กลุ่มสหพันธ์ปฏิรูปวางแผนจะจับกลุ่มกันดั้ม โดยเข้าโจมตียานขนส่งของ Celestial Being จนทำให้คิริออสถูกจับกุมไปได้ และเวอร์ชิลก็กำลังจะถูกล้อมและจับตัวได้สำเร็จ แต่ในตอนนั้นเอง เทียเรียได้ตัดสินใจเปิดเผยร่างที่แท้จริงของเวอร์ชิลอย่างนันเดเลออกมา เพื่อเอาตัวรอดพร้อมๆกับกวาดล้างเที่ยวเหลือทั้งหมดลงไป ทำให้เขารู้สึกผิดที่ต้องเผยร่างนันเดเลออกมาเร็วเกินไปครับ จากนั้นก็ให้การช่วยเหลือแผนของอาเลลูยาในการเข้าทำลายสถาบันซูเปอร์โซเจอร์ลง กับการที่ต้องติดอยู่ท่ามกลางกองทัพหุ่นนับพัน ในการซ้อมรบระดับโลกอยู่นานกว่า สิบห้า ชั่วโมง ก่อนที่จะถูกช่วยเหลือออกมาได้จากกันดั้มโทนี่ทั้งสาม อีกทั้งเพียงไม่นานหลังจากนั้น ความขัดแย้งจากจุดยืนที่ไม่ตรงกันกับทีม Trinity จนทำให้เขาและเซซึนะมุ่งหน้าเข้าต่อสู้กับกันดั้มโทนี่ไอและโทนี่ดรายจนเขาได้เผยร่างนันเดเลออกมา พร้อมกับใช้งาน Trial System หยุดการทำงานของหุ่นทั้งสองตัวลงไปในทันทีครับ แต่หลังจากนั้นเทียเรียที่พยายามจะเข้าไปทำลายโทเน่แต่ระบบ Trial ก็ถูกปิดลงกระทันหัน เขาได้ถูกตัดการเชื่อมต่อจากเวด้าจนเกือบจะเสียท่า และในครั้งนั้นล็อกออนได้เข้ามาช่วยเหลือไว้ได้ทัน และทั้งสองฝ่ายก็ได้แยกย้ายกันไปครับ จนเมื่อกองทัพ ยู เอ็น ได้รับมอบจิงส์หุ่นที่ติดตั้ง GN Drive เทียมเหมือนกับโทเน่มาจากผู้สังเกตการณ์ของ Celestial Being ที่ทรยศองค์กร Celestial Being จึงต้องเข้าปะทะกับหุ่นประสิทธิภาพสูงพวกนี้ และในระหว่างที่ต่อสู้อยู่นั้นเอง กันดั้มทั้งสี่ก็ได้ถูกตัดการเชื่อมต่อจากเวด้าอย่างกระทันหัน ทำให้เครื่องหยุดทำงาน แต่ไม่นานหลังจากนั้น หุ่นสามเครื่องที่เหลือสามารถกลับมาขยับเคลื่อนที่ได้ตามปกติ เหลือเพียงแต่เวอร์ชิลที่ระบบยังคงไม่กลับมา พร้อมกับทีอาเรียที่ตกตะลึง จิงเครื่องแพทริกโคราซาได้พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว หวังจะจัดการเวอร์ชิลที่หยุดนิ่ง ล็อกออนได้ดำนิวดาเมสเข้ารับการโจมตีไว้ จนเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสเสียตาข้างขวาไป ก่อนที่ลัสเซ่ใน จี เอ็น Arm Type E จะเข้ามาช่วยเหลือไว้ได้ทันครับ จนกระทั่งในการเข้าซ่อมแซมที่ลากันวัน คิริออสกับเวอร์ชิลที่ได้รับการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่ม จะมุ่งหน้าเข้าปะทะกับจิงและกันดั้มโทเน่สวายที่มีอาริอาซาซีเป็นผู้บังคับ และพวกเขาทั้งสองได้ถูกกระหน่ำโจมตีอย่างหนัก แม้กระทั่งจะใช้ทรานซัมยิงลำแสงขนาดใหญ่ตอบโต้ขึ้นไปแล้วก็ตาม ก็ยังไม่สามารถต้านทานจำนวนจิงที่มากขนาดนี้ได้ จนในที่สุด จี เอ็น Arm Type D และ d ด a m e n s มาพร้อมกับล็อกออนที่ตัวเองยังบาดเจ็บ เข้าต่อสู้และช่วยเหลือเอาไว้ จนลามไปถึงเขาได้เข้าต่อสู้กับซาซี จนเอาตัวเองเข้าแลกและเสียชีวิตในการต่อสู้ครั้งนั้นไปครับ ผลจากการต่อสู้ที่ผ่านมาทำให้ Celestial Being ต้องเข้าปะทะกับกองทัพ ยู เอ็น เป็นครั้งสุดท้าย เทียเรียที่ตอนนี้ได้ใช้นันดาเลที่ติดตั้ง beam rifle และ จี เอ็น Shield ไว้ ได้ออกไปต่อสู้พร้อมกับ Meister ทุกคน เทียเรียได้ล่อฝูงจิงส์ออกมาต่อสู้กับตน โดยพยายามที่จะไม่ใช้ทรานซัมด้วยอนุภาคที่มีจำกัดนะครับ และยื้อการต่อสู้ต่อไป กระทั่งการโจมตีด้วยลำแสงขนาดยักษ์จาก Mobile Armor สีทองที่ยิงผ่านเขาไปโดนยานบาโตเลมี จนทำให้เทียเรียโมโหถึงขีดสุด เปิดใช้งานทรานซัมเข้าต่อสู้พร้อมกับจัดการจิงไปได้สามเครื่อง และกำลังจะไล่ตามทำลายเครื่องที่เหลือ ลำแสงได้พุ่งเข้ามาอีกครั้ง ทำลายขาข้างขวาของนันดาเล พร้อมกับซัดตัวหุ่นกระเด็นออกไป จิงที่เหลือจึงใช้โอกาสครั้งนี้ในการเข้าถลุงนันดาเล จนทำลายแขนและขาข้างซ้ายไปได้ แต่ทีอาเรียที่ไม่ยอมแพ้ ก็ได้มุ่งมั่นเพื่อที่จะต่อสู้ตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับล็อกออน ยิงกระสุนสองนัดสุดท้าย ทำลายจิงสองเครื่องลงไปได้ แรงระเบิดในครั้งนั้น ได้ทำลายนันดาเลจนพังยับเยิน ก่อนที่เทียเรียจะใช้กำลังเฮือกสุดท้ายของเขา ปลด GN Drive ของตน เพื่อส่งกลับไปให้ Celestial Being ปกป้องความลับขององค์กรเอาไว้ได้สำเร็จ พร้อมกับจุดสิ้นสุดของกันดั้มนันดาเล และนี่ก็เป็นทั้งหมดของนันดาเลและเวอร์ชิลนะครับ ต้องขออภัยไว้เลยที่ผมเว้นไปหลายคลิปหลังจากคิริออสนะครับ เพราะเห็นว่าคนดูน้อยไปหน่อย ผมเลยเว้นวนไปทำตัวอื่นกันบ้าง เพื่อไม่ให้เบื่อกัน และหลังจากนี้ผมคิดว่าจะทำกันดั้มจากสักราชอื่นๆเข้ามาเพิ่มด้วย เพราะว่าดูจะทำ Seed ไปหลายตัวมากแล้ว จะพยายามทำสักราชอื่นๆเพิ่มนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์คลิปของผม ช่วยผมสู้กับอัลกอริทึม YouTube ด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe กดสนับสนุน เป็นกำลังใจในการทำคลิปออกมามากขึ้น สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมมากครับ